ก็สวัสดีชาว Infestation Fantasy ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต patch ใหม่ให้ฟัง ปืนก็เหมือนเดิมนะในครั้งในร้านค้าไม่มีอะไรเพิ่ม ยาก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ ที่มันเพิ่มก็คือไอเอ้ยอะไรวะ ในตัวละครนะครับ บัดดี้ บูนี่ ความสามารถคือวิ่งไว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่หิวเลือดนะครับ ก็ต้อง on ในเกมหนึ่งชั่วโมงถึงจะได้มันมานะ ย้ำนะแค่ on ในเกมอะแล้วก็ไปรับหน้าเว็บ หน้าเว็บที่เราสมัคร ไอ ดี อะเออ โอเค แล้วก็มีแบบเวลายิงเข้าหัวมันจะขึ้นคำว่า headshot เดี๋ยวผมลงแมปคนน้อยๆแล้วไปยิงให้ดู ยังยัง ผมไม่ไหวว่ะ ดาวสามตัวทุกคน ผมเล่นไม่ไหวหรอก เซิร์ฟนี้ดาวโคตรแพงอะถ้ามันมีดาวโคตรไก่ ดาวก็ ตกก็วันละร้อย มันจะเขียนคำว่าเช่าดาวไหนวะ นี่นี่เนี่ย สามวันสามพันซี ซีก็คือสามสามวันก็สามสามร้อยบาท นะครับ ละครนี่ดีนะ เดี๋ยวผมค่อยออน เล่นเซเซิร์ฟซีซัมโมศูนย์สองไหวอยู่ ถ้ามันแก้กันโปรดีๆคนน่าจะออนเยอะอยู่นะ โอเค ผมเล่นข้างบนนี้ดีกว่า เนี่ยตัวละครทุกคน วิ่งโคตรไวทุกคน ตัวละคร ตัวละครออน เยส สวยว่ะสวยว่ะทุกคน โคตรสวยอะโคตรโก้ โคตรโก้ เขาโคตรโก้ ผมไม่ใช่หัวตี้ มีคนตี้ ให้เขาตี้ไปดิ เออ สวย สวย เนี่ยทุกคนเห็นไหม headshot เฮ้ย epic epic ข้างหน้าดิ epic ข้างหน้า จะแตก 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 อยู่ อยู่ในตึก บันเลยทุกคน นันโลเพื่อน รู้จักจูนนันโลป่ะ จูนนันโล อุ้ย มือตึบ มือตึบ ไม่กล้าขึ้นไป เสียงนี่ รู้ว่าเสียงแต่คงต้องขอร้อง ร้องเพลงอะไรวะ เออทุกคนจะผมเพลินนะครับไม่ต้องฟัง โอ้เพื่อนแตก โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวผมลงดีกว่า โอ้ เดือดเลยข้างบน ผมเล่นตึกไกลดีกว่านะ ผมต้องเล่นตึกอะผมไม่ไหวคนเดียว เพจนี้ก็อัพมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ เมื่อกี้มันไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะมันก็เลยเอาเริ่มเอาของฟรีมาแจกละ ผมอยากให้มันทำโนดรอปนะก็ทำมาได้ดี มันเวลาเราเอาเซตเราเราไม่ต้องกลัวโปงไงเออแต่โปก็เก็บไม่ได้ โอเคตัวมีดาวหมดแล้วไหวไหวไหวเอาออกตีเฉย เอาอะ ดิดเลยละกัน ผมหาเซิร์ฟใหม่เล่น เดี๋ยวหาเซิร์ฟใหม่เล่นนะทุกคน ก็จะหนึ่งพัน sub แล้วนะใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยครับ หนึ่งพัน sub มีกิจกรรมแน่นอนแจกแบนเนอร์โลโก้แล้วก็ทูมันนี่ หาเซิร์ฟใหม่ เอาเป็น ชิปปิ้งยัดชิปปิ้งยัดมีป่าวะไปโคนสีชมพู หาเซิร์ฟที่มันเดือดๆหน่อย ลง สีชมพูศูนย์หนึ่งเมื่อกี้ลงศูนย์สองลงศูนย์หนึ่งดีกว่า เมื่อกี้ผมอัดคลิปแล้วรอบนึงอะแล้วโอเคมันมันค้างผมก็เลยออกมาอัดใหม่ ถ้าเสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยนะเสียงมีเสียงรอบข้างอยู่ โอ้ชื่อสีเต็มเลย เดี๋ยวผมไม่จะไปลงแรงดีกว่า น่าไหว ดีดีกว่าผมผมหาลงแรงดีกว่านะเฮ้ยโปโปเห็นตอนเมื่อกี้วาร์ปมาทุกคนผมแตก The Fat เมื่อกี้ โปโคตรเยอะ หาเล่นแรงดีกว่า โดยรวมเพจครั้งนี้อัพมาค่อนข้างปานกลางนะทุกคนไม่ได้อัพเพจใหญ่มาก ก็ตัวละครแล้วก็ที่เห็นได้ชัดก็คือตัวละครกับ กับไอเวลายิงเข้าหัวแล้วจะขึ้นกลางจอว่า headshot เออก็คือก็ทำมาดีอยู่นะ เอาเอาแบบเอาแบบมาได้ไม่ค่อยขี้เหร่เท่าไหร่ อ๋อถ้าเล่นแบบนั้นผม ผมผมไม่เล่นนะครับ คุณก็ดันมาดิคุณอีปิกอะคุณกลัวอะไร เออดันมาเลย ไม่ดันผมไม่ดันผมผมก็ไม่ดันเออ ทำไม ชิวชิว ดิดไปดิ ถ้ากลัวก็ดิดไป กลัว เล่น epic แต่ไม่ไม่กล้าเดินมาหาผมอะผมแค่เตะเองคุณรู้ โคตรสมเพชเลยว่ะ ขออภัยในคำหยาบนะครับ แต่มันกากอะทุกคน กลัวอะไรวะตัวว่าตัวเท่ากันผมก็ไม่มีดาบผมเล่นเซตกากกว่าอีก แทนที่จะดันมาผมถ้ามันวัดยังไงผมผมก็สู้ไม่ได้หรอกมัน epic ผมเซตกระจอกกระจอกเออ คลิปนี้ อาจจะตัดตัดเยอะเลยผมต้องตัดออกเยอะเลยเพราะมันมีบางฉากที่มัน มันไม่มันมันไม่ได้เล่นอะ เป็นไรวะ โอ้ผลไม้ เนี่ยผมผมน้อยเขาดันมา เฮ้ยไม่ไหวทุกคน ก็คลิปนี้ก็ผมมีเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ คลิปหน้าก็ลงพรุ่งนี้เออ บ๊ายบาย